สวัสดีจ้า สิมาอัปเดตอันเป็นโควิดมื้อที่สองให้เบิ่งนะจ้าเด้อหลังจากที่รู้ผลมาเมื่อวานนี้นะจ้า ว่าเจ้าของเป็นโควิดนะจ้าก็ ถ้าเบิ่งอาการแล้วกับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่จ้ะแต่เพิ่งรู้ผลที่ว่าตรวจนะจ้ะเพิ่งรู้ผลเมื่อวานนี้นะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าเรารู้ผลได้สองมื้อนี่จ้ะแต่ว่าที่มันออกอาการมาในมื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ มื้อที่สี่สิมื้อที่ห้าแล้วจ้ะ ก็บ่เห็นมีอาการหยังนะจ๊ะนอกจากเขาเป็นหวัดซื่อๆจ้ะเป็นเป็นหวัดเป็นน้ำมูกซื่อๆนะจ๊ะเนาะมันบ่มีอาการ สงสัยเป็นหวัดเอ้ยเป็นไข้เอ่อเป็นเอ่อโควิดตัวใหม่นี่แหละจ้ะ ถามว่า มีอาการหยังบ่จ้ะบ่มีค่ะอันเจ็บคอก็เซาเจ็บนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าก็ตรวจก็ขึ้นสองขีดอยู่นะจ๊ะเนาะ ก็ยังเป็นก็ยังมีเชื้อโควิดอยู่นะจ๊ะแต่หันบ่มีอาการนะจ๊ะเนาะบ่มีอาการหยังเลยไข้ก็บ่ไข้ปวดหัวก็บ่ปวดนะจ๊ะ เมื่อคืนนี้ก็ว่าอั่น อันเมื่อก่อนนี่นอนบ่ได้เพราะว่าเป็นน้ำมูกตันดังจักหน่อยนะจ๊ะแต่เมื่อคืนนี้นอนโล่งเลยนะจ๊ะก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ฮู้นะจ๊ะเว้าบ่ได้เนาะจ๊ะแต่บางคนอาจสิเป็นแรง บางคนอาจสิเป็นหนักแต่ว่าสำหรับยายแตมนี่ก็ บ่ฮู้นะจ๊ะบ่ออกอาการนะจ๊ะเนาะ ถามว่าออกก็ออกแค่เจ็บคอสองมื้อนั่นล่ะจ้ะสองมื้อก่อนพู้นล่ะ เจ็บคอเจ็บเจ็บข้างเดียวนะจ๊ะเจ็บ เจ็บกลืนน้ำลายก็บ่ได้ได้อมน้ำไว้อมน้ำไว้แล้วค่อยๆกลืนค่อยๆกลืนนะจ๊ะเนาะ ก็ ถามว่ากินยาบ่ ก็มันบ่เป็นนะจ๊ะเนาะก็จักสิว่าจั่งใดเนาะก็มันบ่ได้เป็นอิหยังนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าก็กินอยู่ฟ้าทะลายโจรนะจ๊ะเนาะก็กินอยู่ หรือว่าก็กินยาแก้แพ้ลดน้ำมูกซื่อๆนะจ๊ะเนาะ แค่นั้นแหละ ก็บ่มียาหยังกินหรอกจ้ะก็ แต่ว่าหั้นกินวิตามินซีนะจ๊ะ กินวิตามินซีตลอด ก็ บ่มีหยังก็ท่าเบิ่งไปนะจ๊ะว่าเบิ่งไปเรื่อยว่ามันสิเป็นจั่งใดก็สิอัปเดตให้เบิ่งแต่ละมื้อแต่ละมื้อจนจนกว่าสิตรวจแล้วบ่มีพู้นล่ะเนาะจ๊ะเนาะ จนว่าสิตรวจรู้ผลว่าเจ้าของบ่มีพู้นล่ะจ้ะ คิดว่านะ หวังว่าอาการมันคงสิบ่หนักบ่เป็นหยังดอกนะจ๊ะเนาะถ้ามันเป็นมันเป็นแล้วคือจั่งคือว่าแล้วล่ะจ้ะลูกสาวเป็นมาแต่ว่าลูกสาวหายแล้วจ้ะลูกสาวหายแล้วลูกสาวเขาสิมีไข้มื้อแรกมื้อที่สองจ้ะ แต่ว่าตัวแม่นี่บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะ ก็หมู่ก็ อาการหนักอยู่ช่วงนั้นแต่ว่าตอนนี้เริ่มหายแล้วจ้ะพอหายแล้วหมู่นะแต่ว่าตอน สองสามมื้อที่แล้วอาการเพิ่นหนักอยู่นะเพิ่นจุกนะเพิ่นเพิ่นแน่นหน้าอกนะจ๊ะเพิ่นก็เป็นโควิดคือกันนะจ๊ะเพิ่นเพิ่นแน่นหน้าอกแต่ของยายนี่บ่มีหยังนะจ๊ะบ่บ่แน่นบ่อิหยังทั้งสิ้นนะจ๊ะเป็นแค่เจ็บคอซื่อนะจ๊ะเนาะ เจ็บคอซื่อๆจ้ะ ถามว่าไอบ่ ก็บ่ค่อยไอดอกจ้ะไอไอเป็นบางช่วงบ่แม่นไอถี่นะจ๊ะไอเป็นบางช่วง เป็นนำยายมักกินน้ำเพิ่นได้บุจ้ะยายเป็นคนกินน้ำเก่งนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งแค่นี้นะจ๊ะเนาะจังใดก็ดูแลเจ้าของนะจ๊ะเด้อถ้าเบิ่งว่า มันสิมาแค่นี้หรือว่ามันสิมาหนักกว่านี้เนาะจ๊ะเนาะ ว่าสิบ่หนักหรอกมั้งคิดว่ามันก็คงสิ อ่อนไปแล้วมั้ง ถ้ามันหนักมันก็ต้องหนักแต่มื้อสองมื้อแรกแล้วจ้ะ เอาแค่นี้นะจ๊ะดูแลเจ้าของนะจ๊ะ Merry Christmas นะจ๊ะทุกคนจ้า Merry Christmas จ้า